ส่งท้ายปีเก่า 2566 แบบปังๆ ด้วยเคล็ดลับเสริมดวง ในด้านต่างๆ หนุนดวงชะตา เสริมดวงความสำเร็จการเงินสุขภาพลาภผลนะคะ ปีชวดเสริมดวงให้แคล้วคลาดด้วยการบริจาคเครื่องมือทางการแพทย์ค่ะ ปีฉลูเสริมการงานให้ราบรื่น ด้วยการปรับฮวงจุ้ยหน้าบ้านให้โล่งเปิดกว้างๆเลยนะคะ ปีขาล บริจาคทรัพย์ช่วยเหลือคนตาบอดเพื่อลดทอนปัญหาและอุปสรรคต่างๆในชีวิตค่ะ ปีเถาะทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือเพื่อหนุนดวงชะตาให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บค่ะ ปีมะโรง เสริมดวงให้มีสติปัญญารอบคอบด้วยการถวายสังฆทานหลอดไฟ ปีมะเส็ง หมั่นทำความสะอาดสักการะเจ้าที่เจ้าทาง เพื่อช่วยให้มีโชคลาภการเงิน ปีมะเมีย เสริมดวงชะตาให้มีคนรักเมตตาด้วยการทำบุญตักบาตรด้วยอาหารเจค่ะ ปีมะแม สร้างความมั่นใจด้วยการสวมใส่เครื่องประดับที่ทำมาจากทองคำหรือว่าโลหะนะคะ ปีวอก ให้บริจาคเสื้อผ้า รองเท้า หรือว่าหน้ากากอนามัย เพื่อเสริมภาพลักษณ์ให้ดูน่าเชื่อถือค่ะ ปีระกา เสริมดวงชะตาให้อดทนต่อความลำบาก ด้วยการตกแต่งบ้านด้วยดอกไม้ทานตะวันค่ะ ปีจอ ทำบุญบริจาคโลงศพ เสริมดวงชะตาให้ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูเสมอค่ะ สำหรับปีกุลนะคะ ให้ทำบุญด้วยการบริจาคหนังสือสวดมนต์ ช่วยให้ครอบครัวอยู่เย็นและเป็นสุขค่ะ